ย้อนกลับไปเมื่อปี 2561 นะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยมีจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเลย ก็คือการประกาศใช้พระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล ซึ่งเปรียบไปแล้วก็เหมือนกับเป็นคู่มือกติกาเล่มแรก ที่เข้ามาจัดระเบียบโลกคริปโตที่ตอนนั้นกำลังโตแบบก้าวกระโดดเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่ากฎหมายฉบับนี้เข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าวงการสินทรัพย์ดิจิทัลของไทยไปอย่างไรบ้าง เอาล่ะครับ แผนการเดินทางของเราในวันนี้ก็จะมีอยู่ 5 จุดหลักๆ ด้วยกันนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่เหตุผลว่าทำไมต้องมีกฎหมายนี้ ไปจนถึงการนิยามศัพท์สำคัญสำคัญ กลไกการกำกับดูแล กฎการเทรด และปิดท้ายด้วยภาพรวมว่าทั้งหมดนี้มันสำคัญยังไงครับ มาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลยครับคำถามง่ายๆเลยนะทำไมอยู่ๆกฎหมายฉบับนี้ถึงต้องเกิดขึ้นมา คือต้องนึกภาพตามแบบนี้ครับว่าช่วงก่อนปี 2561 เนี่ย โลกคริปโตในไทยมันเหมือนกับเป็นดินแดนแห่งใหม่เลยนะ คือมันใหม่มาก น่าตื่นเต้น แต่มันยังไม่มีกฎกติกาอะไรที่ชัดเจนเลย เทคโนโลยีมันวิ่งไปข้างหน้าเร็วมากๆครับ กฎหมายที่มีอยู่ตอนนั้นคือตามไม่ทันเลย และในตัวกฎหมายเองเนี่ยเขาก็บอกเหตุผลเอาไว้ชัดเจนเลยนะว่า ถ้าปล่อยไว้แบบไม่มีการควบคุมหรือกำกับดูแลเลยเนี่ย มันมีความเสี่ยงที่อาจจะกระทบไปถึงเสถียรภาพทางการเงินของประเทศได้เลยนะ และที่สำคัญก็คืออาจจะสร้างความเสียหายให้กับคนทั่วไปในวงกว้างได้ พูดง่ายๆก็คือกฎหมายนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นกรอบป้องกันความเสี่ยงพวกนี้นั่นเองครับ ทีนี้ก่อนจะไปตั้งกฎอะไรต่างๆ นานาเนี่ย สิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือ ต้องมาตกลงกันก่อนว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังจะควบคุมเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ต้องให้นิยามมันชัดๆ ก่อนครับ ตัวแรกเลยที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีคริปโตเคอเรนซีครับ ถ้าดูตามกฎหมายนะ หัวใจหลักของมันเลยก็คือการเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ถ้าให้พูดแบบบ้านๆเลยก็คือ หน้าที่มันคล้ายๆเงินนั่นแหละครับ แต่แค่อยู่ในโลกดิจิตอล ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือโทเค็นดิจิตอล อันนี้แหละครับคือจุดที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย คือโทเค็นเนี่ยเขาไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อใช้แลกเปลี่ยนซื้อของนะ แต่เกิดมาเพื่อกำหนดสิทธิบางอย่าง อาจจะเป็นสิทธิในการเข้าไปร่วมลงทุนในโปรเจกต์ต่างๆ หรือสิทธิที่จะได้ของหรือบริการอะไรสักอย่างในอนาคต เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะ ลองนึกแบบนี้ครับคริปโตเคอเรนซีก็คือเงินดิจิตอล ส่วนโทเค็นดิจิตอลมันจะคล้ายๆกับคูปองดิจิตอล หรือถ้าเป็นสายลงทุนหน่อยก็อาจจะคล้ายๆกับหุ้นที่ให้สิทธิ์บางอย่างกับคนที่ถือมันไว้ เห็นไหมครับว่าวัตถุประสงค์มันต่างกันเลย นี่แหละคือ key สำคัญ และสุดท้ายนะครับ กฎหมายฉบับนี้ก็เลยจับทั้งสองอย่างนี้ มัดรวมกัน แล้วเรียกมันว่า สินทรัพย์ดิจิทัลครับ ซึ่งจากนี้ไป พอเราพูดคำนี้ปุ๊บ ก็ให้เข้าใจตรงกันว่ามันหมายถึงทั้งคริปโตและโทเค็นเลย ที่อยู่ภายใต้กฎหมายฉบับนี้นั่นเอง โอเค พอเราเข้าใจแล้วว่าสินทรัพย์ดิจิทัลคืออะไร คราวนี้เรามาดูกันต่อเลยว่า แล้วกฎหมายเนี่ยเขาวางกลไกการกำกับดูแลเจ้าสิ่งนี้ไว้อย่างไรบ้าง ผู้เล่นหลักในสนามนี้ที่เป็นเหมือนกรรมการคอยคุมเกมเลยก็คือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อสั้นๆว่ากลตนั่นเองครับกลตเนี่ยแหละครับคือผู้คุมกฎตัวจริง ที่จะคอยดูแลให้ทุกอย่างเป็นไปตามกติกา แล้วใครบ้างล่ะที่ต้องเข้ามาเล่นตามกติกาของกลต กฎหมายระบุไว้ชัดๆเลยครับในมาตรา 3 ว่าธุรกิจกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลหรือ Exchange ที่เราใช้กันอยู่นายหน้าหรือโบรกเกอร์แล้วก็ผู้ค้าหรือดีลเลอร์ทุกเจ้า ต้องมาขอใบอนุญาต และต้องดำเนินธุรกิจภายใต้สายตาของกลตเท่านั้น ทีนี้มาถึงจุดที่เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับ ก็คือเรื่องการออกโทเค็นใหม่เพื่อระดมทุน หรือที่เรียกกันว่า ICO คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยใครๆก็สร้างเหรียญของตัวเองขึ้นมา แล้วก็ระดมทุนกันได้ค่อนข้างอิสระเลย แต่พอมีกฎหมายนี้เข้ามา โอ้โห ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยครับ มันเข้มงวดขึ้นเยอะมาก จะทำอะไรตามใจไม่ได้แล้วนะ แต่ต้องผ่านกระบวนการทั้งหมดเลย ตั้งแต่ขออนุญาตยื่นเอกสารต่างๆ แล้วที่สำคัญที่สุดเลยคือ การเสนอขายเนี่ยต้องทำผ่าน ICO Portal ที่กลตเขารับรองแล้วเท่านั้น ซึ่งตรงนี้มันเปลี่ยนเกมไปเลยครับ จากที่เคยเหมือนเป็นแดนป่า ที่นักลงทุนต้องเสี่ยงดวงกันเอง ก็กลายมาเป็นช่องทางที่มีการสกรีน มีการตรวจสอบมากขึ้นเยอะเลย เอาละครับ ทีนี้มาดูกันในส่วนที่ผมว่าใกล้ตัวนักลงทุนมาก ๆ เลย นั่นก็คือกฎกติกาที่ออกมาเพื่อสร้างความเป็นธรรมในสนามเทรด และปกป้องทุกคนจากคนที่อาจจะไม่หวังดี คำถามก็คือ แล้วพฤติกรรมแบบไหนล่ะ ที่กฎหมายบอกว่าเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ได้นะ แบบนี้มันคือการเอาเปรียบในตลาดที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลแล้ว ตัวอย่างที่ชัดเจนสุด ๆ เลยนะครับ ก็คือเรื่องการใช้ข้อมูลวงในหรือ insider trading กับการสร้างราคา หรือที่สายเทรดเรียกกันติดปากว่าการปั่นนั่นแหละครับ การกระทำสองอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ผิดกฎหมายนะ แต่มันเป็นความผิดทางอาญาที่ร้ายแรงเลย มีโทษทั้งจำคุกทั้งปรับ ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นชัดๆเลยครับว่ากฎหมายฉบับนี้เขาเอาจริงนะ เพราะพฤติกรรมพวกนี้มันคือตัวทำลายความน่าเชื่อถือของตลาดทั้งระบบเลย มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันว่า แล้วไอ้กฎหมายที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยมันสำคัญยังไง ถ้าจะให้สรุปหัวใจของกฎหมายฉบับนี้ออกมานะครับ มันมีอยู่ 3 ข้อหลักๆ ด้วยกันเลย 1. ก็คือเพื่อคุ้มครองนักลงทุน 2. ก็คือรักษาเสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจโดยรวม และ 3. คือสร้างความโปร่งใสให้เกิดขึ้นในวงการนี้ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็คือคำตอบของปัญหาที่เราตั้งต้นกันมาตั้งแต่แรกนั่นเองครับ ถ้ามองในมุมของคนธรรมดาธรรมดาที่สนใจจะลงทุนล่ะ การมีกฎหมายนี้มันหมายความว่าอะไร มันก็หมายความว่า เราจะได้รับข้อมูลที่เคลียร์ขึ้น ชัดเจนขึ้น เวลาจะตัดสินใจลงทุน เราจะเลือกใช้แพลตฟอร์มได้อย่างมั่นใจขึ้น เพราะรู้ว่าเจ้านี้ได้รับใบอนุญาตนะ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ถ้าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นมา ถูกเอาเปรียบ เราก็มีกฎหมายคอยคุ้มครองอยู่ แต่แน่นอนครับ โลกเทคโนโลยีมันไม่เคยหยุดนิ่งมันเปลี่ยนเร็วมากคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราไปคิดกันต่อก็คือ กฎหมายฉบับปี 2561 ที่ถือเป็นฉบับบุกเบิกเนี่ยจะยังเป็นรากฐานที่แข็งแรงพอสำหรับอนาคตได้อีกนานแค่ไหน หรือว่าจริง ๆ แล้วบทต่อไปของกฎระเบียบในโลกดิจิตอลมันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว เรื่องนี้เป็นอะไรที่ต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ